เหลือเชื่อคุมไม่อยู่
วันนี้มันกินเข้าไปแล้ว
ก้องธรณี ส.สมหมายครับ
โดนไหนสองโดนไหนโดนหน้า
คะแนนทางด้านจอม
โดนตรงไหนนะไผ่
ข้างล่างจมูก
อ๋อ
เขาไม่มีอะไรเสียเขาก็จะบวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียว
จังหวะถ้าไปโดนฟันยกหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ ยกห้าเนี่ยมันไม่น่าไปฟันนะ
จะก้าวมาแล้วมันดัน
มึงไม่ก้าวออกมามวยงั้นมึงก้าวมาถีบ
พลาดเองนะ
ซ้าย ซ้าย ปักหลักเข้าดอกสามดอกสี่ดอกละ
มืออย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาได้ไงยาวยาว
พลาดเองนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ 21,000กับ18,000 21,000กับ18,000 21,000 53
เจ้าไผ่วันนี้ถือว่าพลาด มากๆเลยอยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษไหมน้องชาย
ขอโทษหมดแบบแล้วลูกพี่
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าโอ้โหนี่กินไปครึ่งคอแล้ว
ป้องกันแชมป์ไปไม่ได้
ถือว่าน่าเสียดายแทนเจ้าไผ่จริงๆนะครับ อาวุธอะไรก็เร็วกว่าทุกอย่าง
ทำให้พลันชัยสำเร็จแล้ว
ครับ
บักโจโคราชนะ
ก็ที่ค่ายยังไม่เคยมีใครเป็นแชมป์ราชดำเนินครับ
ก็ถือว่าเป็นคนแรกเลยของค่ายเลยตั้งแต่ก่อตั้งมา
เกมการชกวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง บีบหัวใจไหม
ก็บีบหัวใจ
บีบหัวใจช่วงยกไหนยกไหน
ก็หมดยกสี่ก็พอรู้ว่าเป็นรองก็ ยังสู้ครับก็ ถ้ายังสู้ก็ยังมีโอกาสชนะ
อ๋อตอนนั้นเราคิดว่าเราเป็นรองเรื่องอะไร ตอนนั้น
เปิดไฟหน่อย เป็นรองสิ่งแวดล้อมไหม
เป็นรองสิ่งแวดล้อมใช่ไหม เอาแตกนี่แตกยกไหนนี่
มวยอาวุธก็ไม่ได้แพ้อะไรเท่าไหร่
ไม่ทราบ
เอาไม่ทราบแต่ว่าแลกกันสะบั้นหันแหลกเลยนะ
ครับ
ยกสุดท้ายเนี่ยพี่ชูบอกยังไงเราแค่เกมเราพลิกสถานการณ์ยังไงตอนนั้นอ่ะถือว่าเห็นว่าเป็นรองเนี้ย
น้าจูบอกก็เดินเหมือนเดิมครับก็ขยัน มวยยังไม่ได้แพ้ครับ
จังหวะที่ลุยเข้าไปตอนนั้นเนี่ยเราคิดไหมว่าเรา <laughs> ศอกพิฆาตลูกนั้นคือเราหวังยังไงอะไรยังไง
ออกอาวุธหวังผลทุกลูก
อ๋อลูกนี้ลูกซ้อมมานะคือไง
ซ้อม
ซ้อมมาด้วยใช่ไหมกันศอกด้วย มีศอกมาด้วย
มีครับ
โอ้หลังจากที่ฟันโชกเข้าไปเนี่ย จังหวะที่ คู่ต่อสู้เขาลงไปนะเหมือนกับว่า
พี่
จะมีอาการเนี่ย
หยุดเลยครับ
ตอนนั้นเรามั่นใจเลยใช่ไหมว่าชนะแน่นอน
มั่นใจครับ มั่นใจว่า
คือไม่เข้าแล้ว
ครับ
โอ้โห สำเร็จแล้วนะ
ครับ
วันนี้เก็บชัยชนะไปฝากใครบ้างเนี่ยอ่ะได้เข็มขัดแชมป์เนี่ยเอาบอกเลย
ก็ ขอบคุณนายหัวขอบคุณอาม่าเจแตง
อืม อ่าอ่า
นายหัวคุณนะ
อืม
นาชูนะบักโจ้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณ
นะบอลรู้นะจีบ
นายุทธ
บอลใต้
แล้วก็พี่บอลใต้แล้วก็
อืม
พี่แป้งเลย
ทีมงานพี่แป้งแล้วก็เจี๊ยบทีมงานทุกคนนะครับ
เจี๊ยบนะด้วยจีบ
อืมอ๋อครับผม
พี่เรียกจีบ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับก็
อ่า
วันนี้ผมทำให้นายหัวได้แล้วครับแชมป์ราชดำเนิน
โอ้โห สำเร็จนะ
ครับผม
พี่ชูครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยหนึ่งพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่า เด็กมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับผมดูว่า4
ครับ
ยกเนี่ยมวยก็